สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับ การเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีประจุในสนามแม่เหล็กนะครับ อนุภาคที่มีประจุอันดับแรกนักเรียน นึกถึงประจุอะไรครับ ก็คืออย่างเช่น ประจุบวกหรือประจุลบใช่ไหมครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็นประจุบวกนะครับ ประจุบวกเนี่ยวิ่งเข้ามาสู่บริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก บริเวณที่มีสนามแม่เหล็กคือบริเวณที่ มี ทิศของสนามแม่เหล็กจาก ทิศหนึ่งไปยังทิศหนึ่งเช่น ขั้วข้างบนนี้เป็นขั้วเหนือนะครับส่วนอันนี้เป็นขั้วใต้ สนามแม่เหล็กก็จะพุ่งจากขั้วเหนือมายังขั้วใต้นะครับ อันนี้เรียกว่ามีสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วอนุภาคนี้นะครับก็พุ่งเข้าโดยที่ตั้งฉากนะครับ กับสนามแม่เหล็ก ก็จะพบว่า มันมีการเคลื่อนที่ที่ไม่เป็นเส้นตรงแล้วนะครับ ก็คือมีการเคลื่อนที่เป็นรูปวงกลมใช่ไหมครับ ดังรูปนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า ทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับทิศทางของอนุภาคเนี่ย จะไปในทิศทางใดนะครับ ก็อาศัยกฎของมือขวานะครับ กฎของมือขวาโดยที่เอานิ้วโป้ง ชี้ขึ้นแทน F นะครับ แล้วก็นิ้วชี้นะครับ เป็นนิ้วชี้นะครับ เป็นตัว V นะครับ แล้วก็ นิ้วกลางนะครับ ดึงออกมาเป็นรูป นิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็ นิ้วโป้งนะครับ ตั้งฉากซึ่งกันและกันนะครับ เป็นตัว B นะครับ นิ้วกลาง B นะคือ FVB นะครับ จำว่า F เป็นนิ้วโป้ง V คือนิ้วชี้ แล้วก็ B คือนิ้วกลางนะครับ เราก็ เอานิ้วชี้นะครับ ชี้ไปทางทิศของ ประจุที่มันเคลื่อนที่ไปนะครับ แล้ว B ก็คือทิศ จาก ตอนนี้ทิศของ B คือสนามแม่เหล็กชี้ไปทางซ้ายใช่ไหมครับ ก็นิ้วกลางก็ชี้ไปทางซ้าย นิ้วชี้ก็ ชี้ตรงไปนะครับ นิ้วโป้งมันจะขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ ซึ่ง นั่นแสดงว่าการเคลื่อนที่นี้ก็จะมีแรงผลักดันขึ้นนะครับ เรียกว่าแรงแม่เหล็กนะครับ คือ FB นะครับเท่ากับ QVB นะครับ จะเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมโดยแรงสู่ศูนย์กลางคือ แรงแม่เหล็กนะครับ โดย Q แทนประจุของ ชนิดของประจุนั้นนะครับ V คือ อัตราเร็วนะครับ ส่วน B คือ ความเข้มของสนามแม่เหล็กนะครับ ถ้าความเข้มของสนามแม่เหล็กมากนะครับ แรงก็จะมาก ถ้าความเร็วมาก แรงก็จะมากตามนะครับ แปรผันตรงนะครับ ส่วนค่า Q เนี่ยจะเป็นค่าคงที่ของ ค่าประจุนะครับ ประจุของอิเล็กตรอนหรือว่าของประจุบวกนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ นะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นประจุลบล่ะนะครับ ประจุลบถ้าเคลื่อนที่เข้าไปนะครับ เราก็ทำคล้ายๆกับมือขวานะครับ แต่ว่าเปลี่ยนมือเป็นมือซ้ายนะครับ ก็นิ้วโป้งซ้ายแทน F นะครับ นิ้วชี้ซ้ายแทน V แล้วก็ นิ้วกลาง ของซ้ายแทนตัว B นะครับทิศของ B ก็ถ้าเข้าไปปุ๊บนะครับ เอานิ้วชี้ไปทางซ้ายมือนะครับ นิ้วกลางเราจะต้องกลับลงมาใช่ไหมครับ โดยที่นิ้วชี้ยังคงชี้ไปทางซ้ายนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีนิ้วโป้งที่ชี้ลงนะครับ แสดงว่า อันนี้มันจะ โค้งลงนะครับทิศทางของประจุลบ นะครับ ที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะครับ มันคือ ประจุที่เคลื่อนที่ตั้งฉากนะครับ กับสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับ เข้าไปในสนามแม่เหล็ก แต่ว่ากรณีที่ ทำมุมกับทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับ มันก็จะต้องเพิ่มไซน์ซีตาเข้าไปนะครับ เพราะว่า เหมือนเราแตกแรงนะครับ เหมือนเราแตก V นะครับ อันนี้เป็น V cos ใช่ไหมครับ ชิด cos V cos อันนี้ก็จะเป็น V sin นะครับ คือแตก V ให้มันตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนั่นเองนะครับ มันก็เลยแทนที่จะเป็น FB เท่ากับ QVB นะครับ ก็จะเป็น QVB sin นะครับ ในกรณีเช่นนี้นะครับ มันก็จะหมุนเกลียวเป็นเกลียวแบบ helix แบบนี้นะครับ เป็นเกลียวเลยนะครับ เป็น helix นะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ถ้าอิเล็กตรอนนะครับวิ่งตามแนวราบไปทางขวานะครับ ผ่านสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอซึ่งพุ่งออกมาตั้งฉากกับระนาบของแผ่นกระดาษนะครับ ไปทางขวาอย่างนี้ อิเล็กตรอนมีประจุลบนะครับ ซึ่งสนามแม่เหล็กพุ่งออกมาตั้งฉาก พุ่งออกเนี่ยเวลาเราเขียนนะครับ เราจะเขียนเป็นจุดนะครับ แต่ถ้าพุ่งเข้า เราจะเขียนเป็นกากบาทแบบนี้นะครับ อันนี้คือพุ่งออกนะครับเป็นจุด แนวทางเราก็ใช้มือซ้ายใช่ไหมครับ มือซ้ายชี้ไปทางซ้ายนะครับ เอานิ้วชี้ของมือซ้ายชี้ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็นิ้วกลาง ชี้ออกมานะครับ เพราะว่าทิศของ B มันพุ่งออกใช่ไหมครับ ดังนั้นนิ้วโป้งมันจะชี้ขึ้นนะครับ ดังนั้นมันก็ต้องโค้งขึ้นแบบนี้ นะครับ ก็ตอบข้อ 4 นะครับ เรามาดูนะครับ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดทำมุมนะครับ มันจะหมุนเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ อิเล็กตรอนในสนามแม่เหล็กนะครับ สนามแม่เหล็กจะไม่มีผลต่อนะครับ จะไม่มีผลต่อประจุไฟฟ้า คือถ้าดูว่ามันจะมีแรงกระทำนะครับ ต้องดู องค์ประกอบนะครับ 1 คือไม่มีสนามแม่เหล็ก คือ B เป็น0แม่เหล็กถาวรที่อยู่นิ่งมันมีสนามแม่เหล็กอยู่แล้ว แม่เหล็กถาวรที่เคลื่อนที่มันก็มีสนามแม่เหล็ก ประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่มันมีอัตราเร็วใช่ไหมครับ แต่ถ้าประจุไฟฟ้าที่อยู่นิ่ง B จะเป็น0ดังนั้นมันก็จะไม่มีแรงกระทำนะครับ แรงแม่เหล็กกระทำนะครับ เมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านบริเวณหนึ่งซึ่งมีสนามแม่เหล็กนะครับ กรณีใดที่อิเล็กตรอนไม่เปลี่ยนแปลงแนวการเคลื่อนที่นะครับ ก็เวลาสิ่งที่เราใช้มือซ้ายมือขวาเมื่อกี้นะครับ มันต้องตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนะครับ หรือทำมุมนะครับ ทำมุมซีต้า ดังนั้นถ้า อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ขนานกับสนามแม่เหล็กก็จะไม่มีแรงนะครับจะไม่มีแรงกระทำนะครับ เรามาดูนะครับ เมื่อกี้เป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าใช่ไหมครับ ก็จะมีแรงในสนามแม่เหล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีของ ลวดตัวนำนะครับ ที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ ก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ ต่อสนามแม่เหล็กโดยการ อย่างเช่นนะครับ มีกระแสไฟฟ้าไหลไปทางซ้ายแล้วอยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ เราก็จะหาทิศนั้นได้โดยการ เมื่อกี้จำได้ไหมครับว่านิ้วโป้งมือขวาแทน F นะครับ นิ้วชี้แทน V ใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น I นะครับ เป็น FIB แทนนะครับ ทีนี้ I ก็คือทิศของกระแสไฟฟ้านะครับ ส่วน F คือแรง ส่วน B คือสนามแม่เหล็กนะครับ ชี้ไปทางทิศใดนะครับ ทีนี้ก็ ใช้กฎของมือขวานะครับ อันนี้ใช้กฎของมือขวาอันเดียวนะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นประจุบวกก็มือขวา ถ้าเกิดประจุลบก็มือซ้าย แต่เป็น FVB นะครับ แต่นี่เป็น FIB I ก็แทนทิศของกระแสไฟฟ้า ซึ่ง ถ้าเราเอานิ้วชี้ชี้ไปทางซ้ายตอนนี้นะครับ แล้วก็นิ้วกลางแทน B ชี้ออกมานะครับ ดังนั้นนิ้วโป้งก็ขึ้น แสดงว่ามันจะมีแรง กระทำต่อเส้นลวดขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือเส้นลวดก็จะพุ่งขึ้นเลยนะครับ ก็ หลักการนี้ก็จะนำไปสู่ การ ทำมอเตอร์นะครับ มอเตอร์กระแสตรงนะครับ โดยขนาดของแรงนะครับ ก็จะเป็น F เท่ากับ BIL นะครับ B คือสนามแม่เหล็ก I คือกระแสไฟฟ้า L คือความยาวของเส้นลวดนะครับ เมื่อกี้ถ้าเป็นประจุ FB เท่ากับ QVB ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเส้นลวด F เท่ากับ BIL หรือ BIL นะครับ เรามาดู กรณีที่ ถ้ามีเส้นลวด2เส้นที่ขนานกันและมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่ว่า นักเรียนทราบมาแล้วใช่ไหมครับว่า เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นลวดจะเกิดสนามแม่เหล็กรอบๆใช่ไหมครับ กรณีที่ถ้ามันวางอยู่ใกล้กันสนามแม่เหล็กก็จะมีผลนะครับ แล้วก็ ถ้า เส้นลวดวางอยู่ ใกล้กันแล้วก็กระแสไฟฟ้าไหลไปในทางเดียวกันนะครับ มันก็จะดูดกันนะครับ แรงมันก็จะดูดกันอย่างนี้ แต่ถ้าสวนทางมันก็จะผลักนะครับ นะครับ ต่อไปมาดูแรงที่กระทำต่อขดลวดที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านและก็อยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ ซึ่ง ลักษณะในรูปนะครับ มันก็คือมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนั่นเองนะครับ ก็คือ เราให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปใช่ไหมครับ ตามลูกศรสีแดงเนี่ย กระแสไฟฟ้าเข้าไปอยู่ในขดลวดในสนามแม่เหล็กก็จะเกิดแรงนะครับ ก็จะเกิดแรงขึ้นมานะครับ ก็จะเกิดแรงขึ้นมา ซึ่ง แรงนี้ก็จะทำให้เกิดการหมุนของขดลวดนะครับในสนามแม่เหล็กนะครับ โดยที่มีสูตรว่านะครับ M เท่ากับ BA NI cos theta นะครับ หรือ เราจะพูดสั้นๆ พูดเป็นการท่องจำว่า M เท่ากับ Barney cos theta นะครับ M เท่ากับ Barney cos theta นะครับ ก็คือจะเกิดโมเมนต์นะครับของการหมุนขึ้น ก็เรียกว่าเป็นมอเตอร์นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆคือเราให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับในขดลวด ซึ่งอยู่ในสนามแม่เหล็กก็จะเกิดการหมุนนะครับ หรือว่าเกิดแรงนะครับทำให้เกิดการหมุนขึ้น อย่างเช่นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็ สิ่งที่ ตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดเราต่อกระแสไฟฟ้า ไฟฟ้ากระแสตรง อันนี้คือตัวอย่างของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ โดยที่ขีดยาวแทนขั้วบวก ขีดสั้นแทนขั้วลบนะครับ ซึ่งเวลาเราให้มันหมุนนะครับ สมมติว่าเราให้กระแสไฟฟ้าที่เส้นเดียวใช่ไหมครับ แล้วพอมันหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ คือมันจะเกิดการหมุนไปและกลับนะครับ หมุนไปกลับไปกลับ มันไม่ได้หมุนไปทางเดียวนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องแก้ปัญหานะครับ โดยการใส่สิ่งหนึ่งเข้ามาเรียกว่าใส่ commutator นะครับ commutator นะครับ หรือว่าวงแหวนผ่าซีกนั่นเองนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าเวลาถ้าขดลวด สมมติว่าครูเขียนด้านนี้เป็นเลข1นะครับ ด้านนี้คือขดลวดฝั่งที่2 พอขดลวด ฝั่งที่1หมุนมาฝั่งที่2 กระแสไฟฟ้าก็จะ กลับก็คือเปลี่ยนทิศเลยนะครับ จากเดิมเข้าใช่ไหมครับ ตอนนี้กระแสไฟฟ้าถ้า1มาหา2ปุ๊บ มันก็จะออกนะครับ เพราะว่า มันถูกแบ่งด้วยวงแหวนผ่าซีกนะครับ ก็คือกระแสไฟฟ้าก็ ใครที่มาอยู่ฝั่ง1ก็จะไหลเข้าอย่างเดียว แล้วก็ใครที่จะมาอยู่ฝั่ง2ก็จะไหลออกอย่างเดียวนะครับ ทั้งที่เมื่อกี้ฝั่ง1ไหลเข้า พอหมุนปั๊บมาอยู่ฝั่ง2ปุ๊บดันไหลออกเลยนะครับ ก็คือ มันก็ทำให้หมุนไปในทางเดียวกันนะครับ ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์สำคัญของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงจะต้องมี วงแหวนผ่าซีกนะครับ ส่วนตรงนี้ ที่ครูระบายตรงนี้นี่คือแปรงนะครับ แปรง ซึ่งก็เสียดสีกับวงแหวนผ่าซีกนะครับ